วันนั้นนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำงานเต็มที่เลย เพราะว่าร้องไห้ร้องไห้คิดถึงแฟนฝรั่งที่อเมริกาค่ะเพื่อนๆ ไม่ใช่ร้องไห้อะไรนะคะเพื่อนๆ ร้องไห้เพราะกลัวเขาไม่กลับมารอบที่สองอ้าว Hi baby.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  สวัสดีค่ะ ยายแรม in America มาแล้วค่ะเพื่อนๆ อุ้ย หอมดอกผักชีค่ะ หอมดอกผักชีมากๆเลย มันกำลังเป็น เม็ดของผักชีนะคะ เพราะว่ายายแรมเอาเก็บไว้ ให้มันแก่ ให้มันแก่แล้วก็จะเก็บเม็ดมันไว้ แบบไว้เพาะปีหน้าค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็บรรยากาศก็ร้อนเหมือนเดิมค่ะ แต่ช่วงบ่าย 3หรือว่าบ่าย 4 โมงนะคะเพื่อนๆมันยังไม่ มันก็คืออากาศก็เริ่มดีแล้วค่ะ อากาศเริ่มดีแล้วค่ะ ไม่ร้อนค่ะ ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ พูดไปก็เหมือนอยู่ในลง อยู่ในดงดอกไม้ ดอกไม้นะคะเพื่อนๆวันนี้ก็คืออยู่ในบรรยากาศที่แบบว่าอยู่ในสวนสวนพริกสวนผักชี แล้วก็ต้นไม้ของยายแรมนี่นะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะช่วงประมาณบ่าย 3บ่าย 4 โมงของอเมริกานะคะเพื่อนๆยายแรมก็เลยมานั่งเอาบรรยากาศข้างนอกบ้านค่ะ มาอยู่ริม ริมต้นผักชีของยายแรมนะคะ ที่ยายแรมจะทำเอาไว้เป็นเม็ดไว้ปีหน้า ไว้ปีหน้า เอาไว้ปลูกปีหน้า เอาไว้ให้มันแก่ เม็ดมันแก่นะคะ ก็จะเอาไปไว้ปลูกปีหน้า วันนี้ก็เลยมานั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็บรรยากาศดีดีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมาเม้าท์มอยจากตอนที่แล้วนะคะ หลังจากที่ เอามีคนเดินมาค่ะเพื่อนๆ มีคนเดินมา เอาใครนะเดินมา come on come on ลูกชาย ลูกชายจะมาหามาลูกมา มา มาเร็ว โอ้ไม่มา ไม่มา นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นั่งลง นั่งลง อันนี้ลูกชายจะมาให้กำลังใจ เพราะว่าพี่สาวนะคะ พี่สาวก็นอนหลับอยู่ข้างใน แต่ลูกชายน้องอีตันเนี่ยมาเดินเล่นข้างนอกกับแม่ ก็เลยจะมาเม้าท์มอยจากตอนที่แล้วนะคะ ที่ยายแรมพาแฟนไปเจอแม่ และแม่มีความรู้สึกยังไง เจอลูกเขยฝรั่งนะคะ แม่ก็มีความดีใจนะคะ ลูกจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวจะได้เป็นฝั่งเป็นฝานะคะ ที่แบบว่ามีคนต่างชาติมาหลงชอบมาหลงรักลูกสาวอะไรนี่เขาก็มีความภูมิใจนะคะ หลังจากกลับมาจากที่อุบลแล้ว เราก็จะมาอยู่ที่กรุงเทพอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็พาเขาไปเที่ยวนะคะ จนกว่าเขาจะได้บินกลับค่ะ ช่วงบินกลับนี่นะคะ มันทำใจลำบากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลำบากเพราะอะไรคะลำบากใจเพราะอะไรเหมือนใจจะขาด คิดถึงสิคะ คิดถึง เพราะว่าเขาทิ้งความน่ารัก ทิ้งความแบบโรแมนติก ทิ้งความแบบว่าสารพัดให้เราประทับใจค่ะเพื่อนๆ ทิ้งความสารพัดให้เราประทับใจ ทั้งน่ารัก ทั้งโรแมนติก ทั้งตามใจ ช่วงประมาณ 4 วัน 5 วัน in love มากๆค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ยายแรมก็จะมาเล่าว่าไปส่งแฟนกลับอเมริกาทำยังไง มีความรู้สึกยังไง เพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกเหมือนยายแรมนะคะอุ้ย <laughs> ไม่อยากจะพูดค่ะ อายุเยอะแล้วยังมา in love ยังมาแบบว่าหลงรักครั้งแรกนะคะ คือไม่อยากให้จากไปไหนเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเพื่อนๆ จะเม้าท์มอยให้ฟังเลย ก่อนที่เราไปเที่ยวอุบลมาแล้ว เราก็มาที่กรุงเทพนะคะ ก็มาพักที่กรุงเทพประมาณคืนหนึ่งสองคืนนะคะ เพื่อนๆ คืนหนึ่งสองคืนก็พากันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ค่ะ พอเที่ยวจนเหนื่อย พอเที่ยวกลางคืนหรือว่าพาไปผับไปบาร์อะไรเงี้ย พอตกดึกมาแล้วก็นอนอ้าวนอนแล้วก็อะไร <laughs> มันเป็นธรรมดาเนาะคะคู่บ่าวสาวอยู่กันสองคน2 ต่อ 2นะคะเพื่อนๆอันนี้คือคิดลึกได้นะคะเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้นมั่งมันก็นั่นแหละค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะมันก็มีความแบบว่าคู่บ่าวสาวอยู่กัน2 ต่อ 2นะคะมันก็ เหมือนน้ำมันกับไฟนะคะใกล้กันมันก็ลุกพรุบขึ้นมาเลยอะไรนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้เพื่อนๆสามารถคิดลึกตามได้นะคะอันนี้ ที่ ประเด็นที่ยายแรมจะมาเล่าวันนี้ก็คือแบบว่า สามีฝรั่งจะกลับอเมริกาแล้วสิทำยังไง เหมือน เรามีความรู้สึกยังไงใจหายไหมถ้าเขากลับไปแล้วเขาจะกลับมาหาเราไหมอันนี้คืออยากจะเล่ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ช่วงที่เขามาหายายแรมประมาณ1 อาทิตย์นะคะยายแรมก็พาเขาไปเที่ยวอุบลไปหาพาไปเจอแม่นะคะ อันนี้คือจะพูดว่าที่พูดเรื่องแม่นะคะก็คือ พ่อเสียไปนานแล้วเสียไปประมาณ2 ปีกว่าอะไรเนี่ยค่ะก่อนที่จะมาเจอคุณคริสนะคะพ่อเสียไปก่อนแล้วก็เลยเล่าถึงแต่แม่นะคะเพื่อนๆ ก็พาไปหาแม่ที่กรุงที่อุบลนะคะก็พาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แม่ก็ประทับใจกับลูกเขยนะคะคือแบบว่า มีความภูมิใจกับตัวลูกเขยมากๆเลยนะคะเพราะว่าเอา ใส่ใจเราแล้วก็ take care เราเป็นอย่างดีอะไรนี่นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็บิน พอกลับมาก็คือบินกลับมาที่กรุงเทพ ตอนไปนั่งรถทัวร์ตอนกลับบินค่ะเพราะเขานั่งรถทัวร์ไม่ไหวเพราะมันหลายชั่วโมงเกินนะคะเพื่อนๆทีนี้ เราก็บินพอบินมาถึงกรุงเทพเราก็ไป พาไปเที่ยวอีกค่ะประมาณวันสองวันเพราะว่าก็ถึงเวลาบินแล้ว ก็เลยพาไปเที่ยวกันทุกอย่างเลยก็ช่วงนั้นนะคะ in love สุดๆเลยค่ะ ทุกอย่างประทับใจเขาหมดเลยค่ะประทับใจทุกอย่างเลยทั้งตามใจ ทั้งโรแมนติกทั้งแบบอุ้ยอะไรแบบเจอผู้ชายที่แบบว่าใช่เลยอะไรเนี่ยค่ะยายแรมก็เคลิ้มตามเข้าไปเลยค่ะช่วงนั้นก็คือให้ใจเข้าไปหมดเลยค่ะ 100%ค่ะ เอาทีนี้ ถึงเวลาเขาจะกลับค่ะเพื่อนๆ ไฟเขาจะเดินทางถ้าสมมติว่าเราจะไปจากกรุงเทพสุวรรณภูมิไปหาอเมริกานะคะ flight ก็คือต้องไปเช็คอินประมาณตี 4ค่ะเพื่อนๆเช็คอินตี 4ทีนี้คืนนั้นค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทั้งคืนแล้วค่ะเพื่อนๆล่ำลากัน <laughs> ให้เพื่อนๆคิดเอาว่าล่ำลาแบบไหนนะคะล่ำลาแบบ โอ้ยไม่อยากจะพูดค่ะเพื่อนๆล่ำลาแบบนะคนเรามัน เป็นคู่รักที่ว่าเจอกันครั้งแรกแล้วก็ in love กันครั้งแรกแล้วก็อยู่กัน2 ต่อ 2เนี่ยล่ำลาขนาดไหนคะเพื่อนๆก็ล่ำลากันเยอะนะคะเพื่อนๆในนี้คิดลึกได้นะคะเพื่อนๆยายแรมก็ล่ำลาเยอะพอถึงเวลาจะเดินทางอ้าวต้องออกจากอพาร์ตเมนต์ของยายแรมแล้ว ประมาณ ต้องออกจากอพาร์ตเมนต์ของยายแรมแล้วประมาณตี 3เราต้องตื่นกันแล้วค่ะ เราต้องไปถึงเช็คอินก่อนประมาณก่อนเวลาที่เขาจะเช็คอินนะคะสมมติว่าเช็คอินตี 4เราต้องไปถึงสุวรรณภูมิตี 3คืนนั้นนะคะเขาก็ไม่อยากจะลุกเลย ไม่อยากจะลุกเลยเพราะว่า เนาะติดใจเราเนาะ <laughs> ไม่อยากจะกลับ ไม่อยากจะกลับอเมริกา ไม่อยากจะ ไปไม่อยากจะตื่นเช้าด้วยแบบนอนเคลิ้มอะไรเนี่ยนะคะ นอนเคลิ้มทีนี้เราก็ปลุกปลุกปลุกไปไปไปเพราะเราต้องขึ้นแท็กซี่ ขึ้นแท็กซี่ไปสุวรรณภูมินะ ตอนนั้นยายแรมพักอยู่ที่บางกะปิค่ะ ใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปิ มันก็ใกล้กับสุวรรณภูมินะคะ นั่งรถแค่ ไม่เท่าไหร่ก็ถึงแล้ว ถึงสุวรรณภูมิแล้วมันก็ไวเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกนิดนิดนิด พำพรอดกันอยู่นั่นแหละค่ะ ไม่ออกจากห้องสักที พอไปถึง เราก็ให้เขาแต่งตัวอะไรเรียบร้อยเตรียมกระโปรงกระเป๋าอะไรให้เขาทุกอย่างสับเสร็จนะคะ เราก็ไปส่งเขาที่สนามบินค่ะ พอไปถึงสนามบินนะคะ เราก็ รอเช็คอินนะคะว่าเขาจะไปตอนไหนช่วงนั้นค่ะเพื่อนๆเอ้ยใจคิดว่าโอ้ยฉันเสียตัวไปแล้ว <laughs> ฉันเสียตัวไปแล้วทำไงถ้าเขาไม่กลับมาหาฉัน ฉันจะทำยังไงอะไรนี่โอ้ยคิดเยอะ ร้องไห้ก็ร้องไห้ค่ะกอดเขาแน่นเลยค่ะไม่ยอมให้เขาขึ้นเครื่องค่ะเพื่อนๆพอเขาเช็คอินอะไรสับเสร็จมันก็ต้องมาล่ำลากันเนาะค่ะพอมาล่ำลากันก็กอดพอดรักกันเขาก็ร้องไห้ค่ะเพื่อนๆเราก็ร้องไห้ค่ะเพื่อนๆเพื่อร้องไห้อะไรรู้ไหมคะร้องไห้คือฉันเสียไปแล้ว <laughs> ฉันเสียไปแล้วเขาจะกลับมาหาฉันไหมอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ ยายแรมก็คือแบบมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่า ฝรั่งมาหาแล้วแล้วเราก็ออกเดทกับเขาแล้ว แล้วก็ เขาจะกลับไปเมืองนอก เรามีความรู้สึกยังไงตอนนั้นก็รู้สึกว่าอู้คิดอย่างเดียวว่า เราอยู่กับเขาแล้วช่วงประมาณ1อาทิตย์ แล้วเขาจะกลับมาอีกรอบที่2ไหมเอาคิดเลยค่ะเพื่อนๆ พอเขาขึ้นเครื่องหรือว่าพอดรักกันนะคะเพื่อนๆยายแรมก็ส่งเขาขึ้นบันไดที่จะไปเช็คอินค่ะ ไปเช็คอิน step ต่อไปคือไปรายงานตัวอะไรประมาณนี้ ก็คือถ้าขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้ว เราก็คือจะไม่ได้เจอกันอีกเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็พอดรักกันจนคน อยู่หน้าประตู จนคนอยู่หน้าประตูค่ะเพื่อนๆมองแล้วมองอีกว่า มันจะจากกันตอนไหนอะไรประมาณนี้อ้าวนี่มาแล้วครับมานั่งลงมานั่งลง เพราะ อันนี้น้องยิตันนะคะ พอจะส่งเขาขึ้นที่บันไดเลื่อนนะคะถ้าขึ้นบันไดเลื่อนก็คือไม่ได้เจอกันอีกเลยค่ะเพื่อนๆก็คือหมดทางรักเลยทีนี้หมดทางรักที่จะได้เจอกันไม่เจอกันอีกเลยอุ้ยวินาทีนั้นค่ะเพื่อนๆกอดเขาแน่นเลยกอดไม่ยอมให้เขากลับไปไม่อยากให้เขากลับไปที่อเมริกาก็กอดเขาแน่นเขาก็ร้องไห้เขาก็ปาดน้ำตาปาดน้ำตายายแรมก็ร้องไห้ไอ้คนที่ยืนอยู่หน้าพนักงานที่ยืนอยู่หน้าบันไดเลื่อนนะที่คอยเช็คว่าพาสปอร์ตถูกต้องไหมไป flight ไหนอะไรเนี่ยเขาก็ยืนมองค่ะเพื่อนๆว่าจะพร่ำพรอดอะไรกันนักหนาอะไรประมาณนั้น พอเขาขึ้นเครื่องเขาเช็คอินเช็คอะไรเขาคือเขาได้บินแล้วแต่ถ้าเขาไปต่อเครื่องที่ญี่ปุ่นค่ะเพื่อนๆเขาก็โทรมาหายายแรมเพราะว่าเขาบอกว่าเขาถึงญี่ปุ่นแล้วเขาก็เลยโทรมาหายายแรมยายแรมก็ร้องไห้ทำงานอยู่ค่ะเพื่อนๆวันนั้นนะคะเพื่อนๆไม่ได้ทำงานเต็มที่เลยเพราะว่าร้องไห้คิดถึงแฟนฝรั่งที่อเมริกาค่ะเพื่อนๆไม่ใช่ร้องไห้อะไรนะคะเพื่อนๆร้องไห้เพราะกลัวเขาไม่กลับมารอบที่สองอ้าวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีอะไรเด็ดๆมาเล่าเรื่องให้ฟังค่ะว่าเส้นทางรักของยายแรมเป็นยังไงคะจะสนุกหรือว่าน่าทึ่งน่าพิศวงนะคะรอฟัง คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายแรมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยายแรมด้วยนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อุ้ยมีคนมานี่มาด้วยบ๊ายบายนะคะ เล่นกล้อง คนหล่อ ไปหาแดดดีไป
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.